Mind&Nat
วันนี้ชายก็ไปหาบันนี่เนอะเออฮ่ามีของเล่นมาใหม่อีกแล้วนะ
เงี้ยว เนี่ยธรรมดาไชเกิลของเล่นใหม่โอ้ย
ของเล่นใหม่ตลอดเลยนะแต่ว่า
ลองขับดูบ้างไหม
จะว่าไปของเล่นใหม่เธอมันก็ดูไม่ใหม่เท่าไหร่นะ ถ้าฉันลองเล่น
ของเล่นใหม่ที่มันไม่ใหม่
มันจะ มันจะไม่พังใช่ไหมน่ะ ดูสิมันขึ้นสนิมเต็มเลยนะบันนี่
มันไม่พังหรอกแต่มันจะเป็นบาดทะยักถ้ามันโดนบาดอะนะ
<laughs> ชัยก็จะต้องระวังตัวดีๆแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวชัยก็ลองเล่นหน่อยสิ
โว้ชายเกิลขับเครื่องบินเอ๊ะเขาเรียกว่า
โอ้
airboat นี่นาโว
โอ้
อ้าวโจรถังขยะทิ้งไปแล้วหนึ่ง ว้ายโจรโอ้ตาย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 ชายเกิลเธอนี่นะ
ชัยก็ว่าชัยก็น่าจะเป็นบาดทะยักตายนะดูแล้ว <laughs>
ไม่ตายทำไมจะตายล่ะชายเกิลไม่ตายเด็ดขาดนี่
เพราะว่าชัยก็ขับไปชน้ไงชนเสร็จแล้วก็ไอ้สนิมจากรถของเธอน่ะมันบาดฉันว่าแต่เธอมีของเล่น
โว เดี๋ยวเอารถไปจอดก่อน
ได้เลยได้เลยเธอมีของเล่นเจ๋งๆมาตลอดเลยน่ะ
ธรรมดาชายเกิล
ว่า
ของเล่นเจ๋งๆเหมาะสำหรับบันนี่อยู่แล้วนะ
แต่เธอไปหามาจากไหนหรอ airboat ลำนี้น่ะ
ก็ต้องซื้อมาสิชายเกิลฉันไปซื้อมาจากร้านที่อยู่โอ๊ย โดนเคกบาลเลยเมื่อกี้
<laughs>
ฉันไปซื้อมาจากร้านที่อยู่ติดริมแม่น้ำมาฉันเจอ ฉันเจอเจ้าจระเข้ด้วยแหละ
บันนี่เธอเจอจระเข้เหรอมันเป็นจระเข้น้ำจืดน้ำเค็มหรือจระเข้อะไรน่ะ
ใช่เห็น เห็นเขาบอกว่าเป็นจระเข้หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ร้องเพลงหุ่นยนต์เล่นดนตรีน่ะแต่บันนี่ก็ไม่รู้หรอกบันนี่ไม่รู้จักมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ถ้าแจ็คเกอร์อยากเห็นเดี๋ยวบันนี่พาไปก็ได้นะเห็นเขาบอกว่าดังด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันก็อยากเห็นบันนี่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไป
ชายเกิลเธอต้องไม่เชื่อแน่เลยเจ้าจระเข้ที่ฉันพูดถึงนะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนมากเลยนะตรงท่าเรือที่เป็นโกดังนะส่วนฉันนะไม่รู้จักหรอกว่าเขาคือใครอะนะฉันแค่ไปเอาเรือเฉย
ฉันอยากไปดูเลยว่าเขาคือใครอะคนที่เธอพูดถึงเนี่ยหุ่นที่เธอพูด
ๆใช่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครชายเกิลนู่นไงนู่นไงเจ้าจระเข้น่ะจระเข้สีเขียวเหมือนเป็นหุ่นยนต์เลยชายเกิลไม่รู้ชื่ออะไรแฮะไม่รู้ใครรู้จักบ้างเขาบอกว่าตรงนี้ระวังด้วยนะให้แบบไม่ให้เข้าไปเป็นที่พื้นที่ส่วนตัวเนี่ย private property นี่ไงห้ามเข้า no access
จริงๆแต่ว่าทำไมคนเต็มเลยน่ะอ้าว
ใช่ดูดิส่วนฉันเข้าได้เพราะว่าฉันมาซื้ออันนี้
อ๋อ
ส่วนเจ้าของเรือเหรอนู่นไง เจ้าคุณลุงขาด้วนน่ะไปยืนอยู่กับจระเข้เขาคือใครก็ไม่รู้จระเข้คนนี้อ่ะนะ
เฮ้ยบ บันนี่เธอไม่รู้จักได้ยังไงน่ะ
อะไร คือใครหรอ
นี่เจ้า Monty ไง
ฮะ Monty Monty คือใครแฮะ
ใช่ เอเธอไม่เคยดูเกมนี้เหรอเกมอะไรนะ five nights อะไรสักอย่างน่ะ Five Nights Five Nights อะไรสักอย่างน่ะ F N A F น่ะ
ไม่รู้จักหรอกชายเกิลเขาคือใครหรอ
ที่เขาอยู่วงเดียวกับเฟดดี้นะบันนี่
เฮ้ยเขาเป็นนักดนตรีของเฟดดี้เหรอบัดนี้เพิ่งรู้นั่นเนี่ย
โอ้ยดูสิก็ว่าทำไมถึงมีคนมุงขนาดนี้ทุกคนเขารู้จักกันหมดเธอไปอยู่ไหนมาบันนี่
โอ้ยไม่รู้ว่าชายเกิลรู้งี้ขอลายเซ็นดีกว่าดูสิหูยเท่มากเลยแฮะ
ตำแหน่งในวงถ้าฉันจำไม่ผิดนะเหมือนเขาจะเป็นมือเบสเลยนะบันนี่
หูยเป็นมือเบสด้วยเบสคืออะไรหรอ
เออเบสคือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งคล้ายๆกีตาร์แต่ไม่ใช่กีตาร์น่ะ
อ๋อเป็นมือเบสหูยตายแต่ชายเกิลเป็นมือเบสด้วยบัดนี้ไม่เห็นจะรู้แฮะแล้วเขาเล่นเพลงเพราะป่ะ
เอฉันไม่เคยฟังน่ะ <laughs>
ใช่ถูกชายเกิลเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าไปเร็ว
ฉันก็ไม่เคยฟังแต่ว่าฉันแค่เคยเห็นเฉยๆโอ้วันนี้รู้สึกอยู่ใกล้ชิดน่ะวันนี้เธออยู่ไหนน่ะ
โอ้ย เนี่ยอยู่หลังเธอเนี่ยชายเกิลเข้าไปดูใกล้ๆสิโอ้ยเป็นสัตว์เป็นส่วนเป็นตัวเลยแฮะ
โอ้ยมันเจ๋งมากเลยอะที่หุ่นยนต์มาแสดงดนตรีแสดงคอนเสิร์ตได้แล้วมีแฟนคลับขนาดนี้น่ะ
จริงด้วยอุ้ยดูสิเขาเดินหาแฟนคลับด้วยชายเกิล
ว้าวเขาจะมาจับมือแน่เลย
โอ้ยทักทายทักทาย
ฉันว่านะนี่มันต้อง
อุ้ยเดินมาหาชายเกิลด้วย
ฮะจับมือด้วยจับมือจับมือจับมือฮ่า
ชายเกิลจับมือเร็ว โอ้โห จับมือจับมือโอ้โหอุ้ยเดินมาหาบันนี่ด้วยแฮะว้าวจับมือจับมือบันนี่โอ
เฮ้ย โอ้
ย
บัน
แต่เขาไม่ค่อยพูดนะไม่รู้เป็นไรนะชายเกิลเนาะเออ
ฉันว่านะอาจจะเป็นแบบ feel ดาราไงบันนี่ที่เขาต้องสงวนไว้น่ะไม่ให้พูดกับสื่อ
จริงด้วยชายเกิลอุ๊ยเอ๊ะเขาเดินไปไหนแล้วเขาน่าจะกลับที่พักแน่เลยโรงแรมเขาต้องอยู่แถวนี้อุ๊ยเขาเดินกลับโมเตลชายเกิลดูสิ
เฮ้ยแอบตามแอบตามฉันก็แอบตามไปดูเอ บันนี่เขาไปแล้วน่ะฉันคาดแป๊บเดียวเอง
ใช่ชายเกิลนั่นนะสิไหนอะเขาไปไหนชายเกิลอุ้ยนั่นไงบันนี่เหมือนบันนี่เห็นเขาวิ่งมาทางนี้ชายเกิลดูสิดูสินี่ไงเหมือนเขาไปติดต่อ reception อุ้ยน่ารักมากเลยอะอุ้ยเดี๋ยวเราค่อยตามเข้าไปดูอีกทีละกันชายเกิลอุ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาอยู่ห้องไหน
เฮ้ โอเคเลยบันนี่เฮ้ยตอนนี้เราไปเมาส์กับลุงก่อนไหมบันนี่ว่าเราไปเจอ
เฮ้ยเราได้เจอดารา
Monty
ใช่ใช่ใช่เย้เจอดาราบันนี่ก็เพิ่งรู้ว่าคือดารานะเมื่อกี้
ฮ่าดาราหุ่นยนต์น่ะ
ลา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 ไปหาลุงดีกว่าไปบอกลุงว่าเจอจระเข้เมาตี้ใช่ไหมชื่อ Monty ปะ
Monty ้
Monty ลุง Monty
อ่าใครคือลุง Monty ของบันนี่เนี่ย
ฮะ
ไม่ไม่ลุง Monty ลุงมอน Monty น่ะ
อ่าอะไรบันนี่จะพูดอะไรอะไรนะชายก็บันนี่จะพูดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลุง Monty มันคือ Monty ไอหุ่นยนต์จระเข้นะลุง
อ๋อ
ลุงรู้
หุ่นยนต์จระเข้เหรอได้ข่าวว่าวันนี้มาหมู่บ้านเราด้วยนะ
ลุงรู้จักไหม ฮะลุงก็รู้จักใช่ไหม
โอ้ ลุงรู้อีกแล้วอะลุงตลอดลุงรู้ตลอดเลยชายเกิล
ฉันว่าน่าจะมีแค่เธอที่ไม่รู้นะบันนี่
เฮียละกะบันนี่อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหให้ตายเด้อ
<laughs> อ่ะออกมาออกมาเถอะ
เออว่าแต่บันนี่เธอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ฮะอาบันนี่ไม่รู้ไง ลุงรู้จักด้วยเหรอเจ้าจระเข้น่ะ
เอาจะไม่รู้จักได้ยังไงจระเข้ตัวนี้ดังมากนะจะไม่ดังได้ไงเขาเล่นเบสนะเบสเสียงดังอะลุงเลยรู้จัก
เออ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอ เบสเสียงดังเสียงมันดังลุงเลยรู้จักอย่างนี้เหรอ
เออ ใช่ใช่ก็ดังไงดังก็ดังอ่ะ
อ้ายไม่ใช่แล้วมันคนละดังกันนะ <laughs>
อ่า อามุกไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะเฮ้อ เฮ้อนั่นน่ะสิชายเกิล
เอาว่าแต่พวกเธอไปเจอเขาที่ไหนเนี่ยลุงอยากจะฝากของไปให้ด้วยนะพอดีลุงทิ้งร้านไม่ได้อะนะคือลุงก็เป็นแฟนเพลงชื่นชอบเขามากเลยนะเนี่ยอย่างไหนๆก็ไหนๆละอะลุงฝากไก่ไปให้เขาหน่อยเนี่ยสักตัวเนี่ยไก่ที่ลุงทำสุดฝีมือเนี่ยตัวนี้เลยละกันนะ เอาไก่ที่มีผักไป
โอ้ยลุงใจดีจังเลยให้ให้บันนี่กินเหรอ
ไอ้เธอที่ไหนละบันดีไอ้ Monty นะ
เอ้ว่าแต่ลุง
ให้ตายแต่ชายเกิลบันนี่ก็อยากกินฟรีบ้างนะ
ฉันก็อยากกิน
พวกเธอกินฟรีกันมาตลอดแล้วชายก็เธอจะเอาอะไรอีก
เอ๊ะฉันก็แค่อยากกินด้วยแต่ว่าลุง Monty เขาเป็นจระเข้หุ่นยนต์เขาจะกินได้เหรอ
เอากินไม่ได้เหรองั้นก็เอาไปฝากเขาก็ได้นี่ก็ไก่หุ่นยนต์
ไก่มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอไหนบันนี่ลองชิมดูสิ
เอ๊ะ
อืมเอ้นี่ไม่ใช่ไก่หุ่นยนต์นี่นี่คือไก่เนื้อจริงๆนี่เจ้าบันนี่แกกิน ไก่ของฉันได้ยังไง
เฮ้ย
แฮ่ก็บันนี่ลองดูว่ามันไก่หุ่นยนต์จริงหรือเปล่า <laughs> ว้า บันนี่ได้กินไก่ฟรีด้วยแหละ <laughs> ลาก่อนลุง
<laughs> ไปแล้วนะลุงว่าแต่ลุงไม่มีอะไรจะฝากไปให้เขาแล้วใช่ไหมน่ะ
ไม่มีแต่เธอจ่ายเกิลเธอต้องจ่ายเงินแทนบันนี่มานี่เดี๋ยวนี้นะ
อ้ายเดี๋ยวฉันก็จะไปตามบันนี่มาจ่ายลุง
บันนี่ไม่เกี่ยวว้าย ลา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 บันนี่มีกับชายเกิลมีของขวัญมาให้ด้วยแหละทั้งที่บันนี่ไม่เพิ่งรู้จัก Monty นี่เอง
เฮ้ย
ลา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 
ว่าแต่ บันนี่เธอไปสั่งกล่องนี้ที่ร้านไหนน่ะใครห่อให้น่ะ
อ่าก็ช่างมาจากบ้านไงชายเกิลอุ้ยฉันเห็นจระเข้อยู่ข้างในด้วยแฮะชายเกิลมาดูสิ
กล่อง อ๋อฉันก็เห็นเขากำลังดูของขวัญที่คนส่งมาให้เต็มเลยนะ
จริงด้วยเอ๊ะแต่ว่าฉันว่าแปลกๆนะ
เฮ้ย
อืมข้าไม่ค่อยชอบของพวกนี้เลยจะพวก เอฟ ซี เอาของมาให้แต่ข้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่มีแต่พวกบ้านนอกบ้านนอกทั้งนั้นเลยเมืองนี้เนี่ยไม่ชอบเลยอาละวาดดีกว่าเอ้ย นี่แน่เอาของไปไม่ชอบของพวกนี้เอาทิ้งไปให้หมดนี่แน่นี่ก็ไม่ชอบนี่ก็ไม่ชอบเฮ้ยเบื่อจริงๆเลย
เฮ้ยชายเกิลฉันว่าดูท่าไม่ดีแล้วเขาอาละวาดใหญ่เลย
เฮ้ย
อืมมีคนเห็นข้า
รีบวิ่งกลับดีกว่าเร็ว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 ชายเกิล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 โอ้ยบันนี่กล่องของขวัญค้าง
เฮ้ยฉันลืมของไว้ข้างบน
มานี่มาเจ้ากระต่ายกับเจ้าผู้หญิงเสื้อแดงมาให้ข้าจัดการซะดีๆ
เขาหนีแล้วหนีแล้วตามมาแล้วเรา
เล ยเร็ว
นี่แน่เจ้าเสื้อแดง
เออ
ไม่ชายเกิลเฮ้ยอาละวาดใส่ชายเกิลใหญ่เลยบัดดี้หนีก่อนละกัน
นี่แน่เจ้ากระต่าย
ว้ายบัดดี้ก็โดน
บังอาจมากที่มาเห็นข้าอาละวาดเรื่องนี้ต้องเป็นความลับ
โอ้ย
เฮ้ยชายเกิลเราไม่น่าไปถึงโมเตลที่เขาพักเลยแล้วเราดันไปเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นด้วยจนโดนเขาทำร้ายน่ะ
นั่นสิโอ้ยนี่คงเป็นนิสัยส่วนลึกของเขาแน่ๆเลยน่ะที่ไม่มีใครได้เห็นเฮ้ย
เฮ้ย จริงด้วย ฉันก็ว่างั้นแหละเฮ้ยว่าแต่เขาคงไม่ตามมาแล้วมั้งเราหนีมาได้จนถึงหน้าบ้านแล้วฉันว่าเราคงรอดแล้วแหละ
จริงด้วยจริงด้วยเออเออ
ชายเกิลเธอโดนแล้วหนีดีกว่าอ้าบัดดี้โดนต่อแต่
เออ
ให้ตายเถอะชายเกิล เขาก็ยังตามมาถึงที่เลยนะ
ฉันว่าเราคงไม่รอดแล้วแหละโดนตามจองเวรจองกรรมนะ
แง่